สิทธิและเสรีภาพในระบอบประชาธิปไตยจำแนกได้ดังนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับอาจารย์นะคะใน Unit ที่2นะคะ เรื่องหลักประชาธิปไตยนะคะ วันนี้มาเริ่มกันเลยเนาะลักษณะการปกครองประชาธิปไตยนะคะ คือการยึดหลักอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยนะคะ หรืออำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศเป็นของประชาชนนะคะ ประชาธิปไตยโดยตรงนะคะ ประชาชนเป็นพลเมืองมีสิทธิ์โดยตรงในการปกครอง หรือในการวินิจฉัยตัดสินปัญหาของประเทศ กล่าวคือพลเมืองมีสิทธิ์เข้าร่วมเป็นสมาชิกสภาประชาชน ซึ่งทำหน้าที่เป็นสถาบันสูงสุดในการแสดงเจตจำนงของรัฐนะคะ ประชาธิปไตยโดยอ้อม หรือประชาธิปไตยโดยผู้แทน ประชาธิปไตยแบบตัวแทน ประชาชนเป็นพลเมืองมีสิทธิ์ลงคะแนนเสียง เลือกตั้งผู้แทนราษฎรเข้าไปทำหน้าที่แทนตัวเองในรัฐสภา หลักประชาธิปไตยมีประเด็นที่ต้องพิจารณาอยู่ 3 ประการนะคะ ก็คืออุดมการณ์ประชาธิปไตย การปกครองแบบประชาธิปไตย และวิถีชีวิตประชาธิปไตยนะคะ อุดมการณ์ประชาธิปไตยนะคะ จะเน้นในเรื่องของสิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาคส่วนบุคคลควบคู่กันไป โดยลัทธิประชาธิปไตยจะเคารพศักดิ์ศรีของมนุษย์ทุกคนว่ามีความเสมอภาคเท่าเทียมกัน ทุกคนอย่างน้อยที่สุดก็จะมีความสามารถในการปกครองตนเอง สิทธิเสรีภาพนะคะ สิทธิหมายถึงอำนาจอันชอบธรรม หรือความสามารถหรือโอกาสที่บุคคลจะกระทำหรือไม่กระทำใด ๆ ได้โดยชอบธรรม เสรีภาพ ความมีอิสระในการกระทำใด ๆ สามารถดำเนินชีวิตได้ตามความปรารถนา แต่มีขอบเขตในการจำกัดว่าการกระทำนั้นๆ จะต้องไม่ละเมิดกฎหมาย หรือไม่ละเมิดสิทธิของบุคคลอื่นนะคะ สิทธิและเสรีภาพในระบอบประชาธิปไตยจำแนกได้ดังนี้นะคะ 1. เสรีภาพในการพูดพิมพ์เขียนและโฆษณา รัฐประชาธิปไตยจะอนุญาตให้มีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น แต่ต้องไม่หยาบคายหรือไม่หมิ่นประมาท หรือละเมิดสิทธิของบุคคลอื่น 2. สิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนา ทุกคนย่อมมีสิทธิ์โดยสมบูรณ์ที่จะเลือกนับถือหรือศรัทธาในศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะคะ เพราะศาสนาเป็นเรื่องของความเชื่อ 3. เสรีภาพในสมาคมหรือรวมกลุ่มนะคะ ต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์แห่งกฎหมาย และไม่เป็นอันตรายหรือไม่เป็นอุปสรรคต่อผลประโยชน์ของสังคมโดยรวม 4. สิทธิในทรัพย์สินนะคะ บุคคลมีสิทธิที่จะมีทรัพย์สินหรือสมบัติเป็นของตนเอง รัฐจะต้องทำหน้าที่ป้องกันภัย อันอาจจะเกิดต่อทรัพย์สินของประชาชนภายในรัฐ 5. สิทธิจะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย บุคคลจะต้องไม่ถูกลงโทษถึงแก่ชีวิต เสรีภาพหรือทรัพย์สิน โดยปราศจากการพิจารณาตามกระบวนการแห่งกฎหมาย 6. สิทธิส่วนบุคคล สิทธิมูลฐานที่ถือเป็นสิทธิส่วนบุคคล เช่น เสรีภาพในชีวิตและร่างกาย การเลือกประกอบอาชีพ การสมรส หรือการหย่าร้าง โดยบุคคลทุกคนย่อมมีเสรีภาพตราบเท่าที่ไม่ขัดต่อกฎหมาย ต่อไปเป็นหน้าที่นะคะ ภารกิจที่ต้องกระทำด้วยความรับผิดชอบ โดยจะต้องดำเนินการไปบนเงื่อนไขต่างๆ ที่ผูกอยู่กับตำแหน่งใด ๆ ของบุคคลในสังคมนั้น ความเสมอภาคนะคะ ความเสมอภาคถือเป็นหลักสำคัญของอุดมการณ์ประชาธิปไตยที่ถือว่าคนทุกคนมีความเท่าเทียมกัน 1. ความเสมอภาคทางการเมืองนะคะ การที่บุคคลหรือประชาชนทุกหมู่เหล่า ไม่จำกัดชั้นวรรณะสีผิว ต่างก็มีสิทธิ์โดยเท่าเทียมกัน ที่จะเข้ามีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเมือง 2. นะคะ ความเสมอภาคต่อการปฏิบัติของกฎหมายหมายถึง บุคคลที่ได้รับความคุ้มครองจากกฎหมายโดยเท่าเทียมกัน การประกอบธุรกิจการงาน การแสวงหาความเจริญก้าวหน้า 4. นะคะ ความเสมอภาคทางธุรกิจ สภาพความใกล้เคียงกันในฐานะทางเศรษฐกิจ แต่มิได้หมายถึงการที่คนทุกคนจะต้องมีรายได้เท่าเทียมกันนะคะ แบ่งย่อยเป็น 2 ข้อก็คือ 1. มีการกระจายรายได้ที่เป็นธรรมเพื่อมิให้เกิดช่องว่างระหว่างชนชั้นมากนัก 2 ก็คือบุคคลควรมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจพอสมควรนะคะ ต่อไป ข้อ 5 นะคะ ความเสมอภาคทางสังคม ทุกคนจะต้องได้รับความเคารพ ความเป็นคนนั้นมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน ในฐานะของความเป็นมนุษย์เหมือนกัน ต่อไปการปกครองแบบประชาธิปไตยนะคะ ระบบการปกครองที่มีประชาชนเป็นใหญ่ การปกครองในระบบประชาธิปไตย คือรูปแบบการปกครองที่ยึดถืออำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน ประเทศประชาธิปไตยนั้นจำเป็นต้องมีรัฐธรรมนูญ เพราะรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายหลัก หรือเป็นกติกากำหนดแนวทางสำหรับการที่รัฐจะใช้อำนาจปกครองประชาชน รัฐบาลนะคะ ลักษณะของรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตย คือรัฐบาลของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชนนะคะ รัฐบาลของประชาชน รัฐบาลจะต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะคะ ประชาชนต้องมีสิทธิ์เข้าร่วมในทุกขั้นตอนของการเลือกตั้ง รัฐบาลโดยประชาชนนะคะ ประชาชนหรือพลเมือง ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้ปกครองได้โดยไม่ถูกจำกัดให้อยู่ในแวดวงของชนชั้นหรือกลุ่มชนหนึ่ง โดยเฉพาะการเลือกตั้งนะคะ ประเทศประชาธิปไตยจำเป็นต้องมีการเลือกตั้ง เพื่อเปิดโอกาสให้บุคคลสามารถเสนอตัวเข้ารับการมีส่วนร่วมโดยการสมัครรับเลือกตั้ง และเปิดโอกาสให้พลเมืองได้มีสิทธิ์ในการที่จะเลือกบุคคลที่ตนเองต้องการให้เป็นผู้ปกครอง หรือเป็นผู้ใช้สิทธิ์เป็นปากเสียงแทนตนในสภานะคะ การปกครองโดยเสียงข้างมากนะคะ การปกครองโดยเสียงข้างมากหมายถึงบุคคลที่ประกอบกันขึ้นเป็นรัฐบาลนั้น ถ้าหากไม่ได้รับเลือกตั้งจากราษฎรโดยตรงแล้ว ก็ต้องเป็นคณะบุคคลที่ได้รับการยอมรับจากเสียงข้างมากของผู้แทนที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามา วิถีชีวิตของประชาธิปไตยนะคะ การเป็นประชาธิปไตยนั้นจะต้องประกอบด้วยระบบการเมืองที่เป็นประชาธิปไตย อุปนิสัยของคนในสังคม และวิถีการดำเนินชีวิตประจำวันต้องมีลักษณะเป็นประชาธิปไตยนะคะ ลักษณะสำคัญของวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตยจำแนกดังนี้ 1. เคารพเหตุผลมากกว่าบุคคล ก็คือหลักเหตุผลนิยมนะคะ ไม่ศรัทธาบุคคลใดบุคคลหนึ่งถึงขั้นปูชนียบุคคลนะคะ แต่ต้องกตัญญูต่อญาติผู้ใหญ่และผู้ที่มีพระคุณ ต้องไม่ยึดมั่นในตัวบุคคลไม่เคร่งครัดเรื่องระบบอาวุโส แต่ต้องให้ความเคารพผู้อาวุโส 2. รู้จักประนีประนอมก็คือยอมรับและแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ด้วยสันติวิธีไม่นิยมความรุนแรง และต้องรู้จักรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ 3. มีระเบียบวินัย ต้องปฏิบัติตามกฎหมายของบ้านเมืองอย่างสม่ำเสมอ ช่วยทำให้กฎหมายของบ้านเมืองมีความศักดิ์สิทธิ์ โดยไม่ยอมให้ผู้ใดละเมิดตามอำเภอใจ 4. มีความสำนึกผิดชอบต่อสังคมส่วนรวม ซึ่งจะเกิดขึ้นจากความรู้สึกของคนในสังคม ตนเป็นเจ้าของประเทศและประเทศเป็นของทุกคน โดยสำนึกว่าการที่ตนได้รับการศึกษาสามารถทำให้เลี้ยงชีพได้ และดำรงชีวิตอยู่ได้เพราะสังคมอันเป็นส่วนรวมของทุกคน โอเคค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะใน unit ที่ 2 มาพบกันใหม่ใน unit ที่ 3 นะคะ ขอบคุณค่ะ